สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สำหรับท่อนพันธุ์หญ้าหวานอิสราเอลชุดนี้นะครับ ที่เพื่อนๆกำลังชมอยู่ ได้ทำการตัด แล้วก็ลอกกาบใบที่แห้งนะครับ กำลังเตรียมสับแล้วก็จะแพ็คจัดส่งไปที่ตำบลหัวสำโรง อำเภอแปลงยาว จังหวัดฉะเชิงเทรา สำหรับน้องที่ติดต่อมานะครับ จริงๆทางน้องเอง อยากปลูกหญ้าหวานอิสราเอลมาประมาณ สอง ปีแล้ว น่าจะเคยมีการปลูกไปแล้วก่อนหน้านะครับ แต่ว่าเนื่องจากทางบ้านไม่สนับสนุน ทางน้องเองก็อยากจะ ปลูกเพิ่มในปีนี้ ก็ต้องลองดูนะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่รู้เรื่องแหล่งน้ำนะครับ หรือสภาพที่ดินที่ทางน้องเขาจะปลูกด้วย สำหรับการปลูกในระยะนี้นะครับ เริ่มเข้าฤดูหนาว ยังไงก็ทำการบ่มรากก่อนก็ดีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ เก้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า แปด สาม เก้า